สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวาที่กะพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านหาเยี่ยมชมฟาร์มครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมที่ได้รับการติดต่อนะครับจากเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับซึ่งเป็นลูกชายเพิ่นเฮ็ดฟาร์มไว้ให้พ่อเลี้ยงงัวก็ถือว่าการบริหารจัดการของคอกเพิ่นก็คือดูแลง่ายเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มมีปลูกหญ้ามีแปลงหญ้ารองรับ
ครับ
มื้อนี้เสียพี่ให้น้องเฮาได้รับชมเดี๋ยวไปทักทายกับคุณพ่อเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแนะนำตัวจักหน่อยนะพ่อชื่อวางได้ก็พ่อ
พ่อนี่คุณพ่ออำนวยแก้วอุดม
พ่ออำนวยแก้วอุดมฟาร์มพ่อชื่อวางได้ก็พ่อ
383เสียยาวฟาร์ม
83เสียยาวฟาร์มนะครับผมคอกพ่ออยู่บ้านใดพ่อ
บ้านหญ้าค่าตำบลบ้านดูหน้าโพ
อำเภอหน้าโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอาเลี้ยงงัวมาพ่อปีไปพ่อ
ที่ขวบปีแล้ว
ผู้ใดเป็นคนพาอยากเฮ็ดอยากเลี้ยงงัวพ่อบัดนี้
ลูกไส้
ลูกชายก็ตั้งขึ้นมานะครับเพิ่นก็บอกกับพ่อว่าอยากเลี้ยงงัวมาพ่อ
เปิดเวลาจากเลี้ยงงัว
ก็เลยมาเฮ็ด พ่อว่าจังไดบัดที่นี่
กันแล้วแต่ลูกแล้วเขาเฮ็ด
เอาแล้วแต่ลูกนะครับผมเอาไหวบ่บัดที่นี่ตั้งแต่เลี้ยงงัวมาปีนึงตอนนี้
กับไหวอยู่
ไหวอยู่นะพ่อเนาะพ่อได้อยู่นะพ่อเนาะ
พอได้อยู่เดี๋ยวนี้
นะครับก็ตะกี้ก็เคยเลี้ยงงัวมาก่อนมาพ่อ
เคย
มันก็เลยบ่ยากเนาะเฮาเคยเลี้ยงดูแลมาก่อนนะครับแต่ว่าก็สิต่างมาจักหน่อยว่าเพิ่นมาเฮ็ดรั้วรอบขอบชิดนะพ่อเนาะ
มันก็บ่ยาก ครับ
เฮ็ดนะครับปลูกหญ้ามีแผงโซลาร์เซลล์นะผมย่างเข้ามาในฟาร์มเพิ่นนะครับตอนนี้มีงัวจักตัวพ่อในฟาร์ม
30รวมหมดทั้งหน่อยทั้งใหญ่
30เป็นลูกผสมเบิดเนาะพ่อเนาะเป็นลูกผสมบรามันทั้งเบิดเลยครับพี่น้อง30กว่าตัวนะทั้งงัวน้อยงัวใหญ่แม่บอกแม่พันธุ์ผมเบิ่งน่าจะเป็นลักษณะฟาร์มต้นน้ำแล้วพี่น้องเพราะว่างัวน้อยย่างเต็มเลยนะครับผม
ลูกผสม
ก็มีหลากหลายนะครับ นะครับแบบทั้งงัวขาวและงัวแดงบ่พ่อทั้งงัวขาวงัวแดง งัว30กว่าตัวปลูกหญ้าจักไรพ่อ
หญ้าก็หักมองปลูกที่ปลูกหยังแล้วประมาณ11ไร่
ปลูกหญ้า11ไร่ผมงัว30ตัวตอนนี้ นะครับปลูกหญ้าอย่างเนี้ยพ่อ
หญ้าแผ่นโพลากับมันเนเปียกับหญ้าหวาน
ระบบน้ำเอามันน้ำมาจากไสมาหด
น้ำแผงโซลาเซลล์
แสงโซลาร์เซลล์เจาะบ่อบาดาลเนาะพ่อเนาะ
จอบ่บาดาล
นะครับผมเพิ่นดูแลกันจักคนหรอพ่อ
3 คน
3คนอ้าวนะครับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็ไผอีกผู้หนึ่ง
คุณแม่อีกอยู่พุ่นอันนี้ป้า
อ๋ออันนี้ป้านะครับผมอันนี้ป้านะครับคุณแม่อยู่ทางล่างบ่
คุณแม่อยู่พูน
โอ้อยู่ทางล่าง
ไปหาทางล่าง
เอานะครับผม3คนครับพี่น้องผู้เฒ่านะครับผม <laughs> 3ตายายนะครับผมดูแลงัว30กว่าตัว ก็ถือว่าเอาตามแห้งเนาะพ่อเนาะ
หลามแห้ง
แต่ว่าก็สะดวกจักหน่อยนะครับเพิ่นปลูกหญ้าอยู่10กว่าไร่ก็ปลูกแล้วก็เอาใส่ล้อขนมาให้กินนะครับเดี๋ยวยางไปเบิ่งกันนะครับมื้อนี้พูดคุยกันไปจักหน่อยคอกฟาร์มเพิ่นก็เฮ็ดดีครับพี่น้องนะครับก็ถือว่ามีร่างให้อาหารนะครับโรงเรือนนะครับโรงเรือนก็ เบิดรายพอสมควรนะครับผมแต่รายละเอียดเดี๋ยว ผู้ลูกชายเพิ่นเป็นคนจ่ายเพิ่นว่านะครับพ่อเพิ่นว่าบ่ฮู้รายละเอียดนำนะครับเอาอันนี้คือฝูงงัวของเพิ่นนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์มีทั้ง งัวแม่สาวนะครับผมนี่จังเห็นอยู่นี่ก็คือแม่สาว มีทั้งเบิด3ตัวครับพี่น้องแม่สาวนะครับ งามๆนะครับจังยืนอยู่หน้ากล้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็มีแม่ท้องก็มีเนาะพ่อเนาะ
แม่ท้องก็มี
อยู่นี่ใส่พ่อคุ้มฝูงหรือผสมหลอดพ่อ
กับพอคุ้มฝูงกับผสมหลอดแน่
ผสมหลอดเนี่ยก็มี
ผสมหลอดได้2 ตัว 3 ตัวแล้ว
อ๋อครับมีท้องหลอดอยู่บ่ครับตอนนี้
มี
แม่ใดล่ะพ่อท้องหลอดอยู่นี่
แม่
ทางในพุ่นบ่
แม่ยังนั่น
โอ้ทางในพุ่นนะครับ
ทับอันแยกเพศ
เดี๋ยวยางไปเบิ่งก็จะมีท้องหลอดมีพ่อพันธุ์
นี่แม่นี่ก็ทับหลอด
มีนี่กระทับหลอดเนาะแม่ขาวนี่กระทับหลอดครับพี่น้องแล้วก็แม่เท่านี่นะครับผม
แม่เท่าพระท่านทับพร้อมผสมอยู่
พร้อมผสมอู้เท่าโบดแม่นี่งามตัวพี่น้อง นะครับอันนี้ก็เป็นแม่บอกของเพิ่นนะครับเอาสองแม่นี่งามเลยครับพี่น้อง
จงแม่บอก
เอาตัวนี้ก็เอาไว้ทาเฮ็ดแม่บอกเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไว้ทาเฮ็ดแม่บอกนะครับ เอานะครับตัวผู้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่พุ่นเป็นเลือดร้อยป่ะพ่อ
เลือดร้อย
พ่อพันธุ์เป็นเลือดร้อยเด้อครับพี่น้อง นะครับ หลายท่านก็สิมีคำถามแล้วนะครับงัว30ตัวกินหญ้ามื้อละจักเทื่อพ่อ
สอง
มื้อละ2เทื่อ
เช้าแลง
เช้าแลง
บ่าย
นะครับเช้าแลงบ่ายไปตัดหญ้าเวลาใดเนี่ยเวลาตัดหญ้าบัดนี้
ก็ยามมื้อเช้านี่ก็ไปตัดมามื้อละรถอีตุก
ครับผมอ๋อนะครับ
ตัดมื้อละเต็มรถเลย
ครับผม
บัดนี้ก็ค่ำจักน้อยก็ว่าเมื่อก็ลงไปตัดอีกมื้อละ3รถเข็นไปซั่นแหล้ว
ครับผมให้หัวอาหารบ่พ่อ
ก็หยุดให้ได้เดือนหนึงนี่ล่ะตะกี้ก็ให้หัวอาหารอยู่
ครับผม ตัวนี้ก็เดือนหนึงบ่ได้ให้เนาะ
เดือนหนึงบ่ได้ให้
เอานะครับอาหารก็ขึ้นราคาอยู่เนาะ
ครับ
กินแต่หญ้าหญ้าพ่อบ่พ่อบัดที่นี่ปีนึง
พ่ออยู่เดี๋ยวนี้วนตัดพ่ออยู่
นะครับ นะครับก่อนผมมาหมู่บ้านคุณพ่อเพิ่นว่าลงวัคซีนแล้วงัวเพิ่นเหมือนว่านี่หมอจากทางอำเภอนาเชือก มาลงวัคซีน นะครับผมแล้วก็ทายพยาธิให้เด้อครับพี่น้องงัวเพิ่นก็มีหมอประจำฟาร์มมาซอยดูแลเพิ่นเรื่อยๆอยู่นะครับผมงัวทุกตัวอยู่นี่ นะครับเอาพี่น้องถามแล้วบาดที่นี่ นะครับขายจักเทื่อแล้วจะเฮ็ดฟาร์มมาปีนี้
ปีนี้บ่ทันได้ปล่อยขายจักเทื่อ
บ่ทันได้ขายจักเทื่อถือว่าเป็นครั้งแรกที่บ่าวว่าที่มาเยี่ยมมาชมนะครับมื้อนี้พา FC ทุกท่านถือว่าเปิดหัวก่อนหมู่เลยครับพี่น้องนะครับมาให้พี่ให้น้องเฮา ได้รับชมนำกันสำหรับผู้อยากจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับก็ถือว่าฟาร์มกับแม่นครับพี่น้องเพราะว่าเป็นฟาร์มต้นน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นลูกคอกทั้งเบิดที่เกิดก็เลี้ยงอยู่มาปีกว่าๆบางตัวก็ติดแม่มาจนใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ
ครับ
บางตัวก็เพิ่งมาคลอดนะครับก็ลูกตัวผู้ก็งัวผู้น้อยอยู่ในคอกตัวนี้จักตัวพ่อ
สี่ห้าตัว
ประมาณ5ตัวเนาะพ่อ
ประมาณ5ตัว
ประมาณ5ตัวเป็นลูกผู้น้อยสำหรับผู้หาผู้น้อยเข้าขุนก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องอายุอยู่ประมาณ4เดือน5เดือน6เดือนนะครับก็ราคาก็มาเว้ากันฮอดหน้าคอกก็เด้อครับพี่น้องหรือโทรไปถามนะครับน้องผู้เป็นเจ้าของจริงนะครับตอนนี้ลูกชายเพิ่นก็เฮ็ดธุรกิจส่วนตัวก็เงินส่วนหนึ่งก็เอามาลงทุนให้พ่อได้ เลี้ยงงัวนะครับถือว่าเป็นการลงทุนมีแต่กำไรครับพี่น้องนะครับเพราะว่าหญ้าก็ปลูกเองนะครับใส่หญ้าแลกเนื้อนะครับก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ เอาหลายท่านว่าตัวใดเนี่ยนะครับมื้อนี้สิออกคลิปว่าเปิดราคานะครับผมเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นยางสี่เบิ้งเป็นไล่ตัวด้วยครับพี่น้องสนใจต้องเบอร์โทรกับทียูนะครับผมขึ้นไว้ให้นะครับเอาแม่นี่ก่อนนะพ่อเนาะ
แม่หัวโนนี่
แม่หัวโลนนี่ผสมไปพ่อแม่นี่
ผสมแล้ว
เอาตัวนี้เด้อพี่น้อง
ท้อง5 เดือน
แม่นี่นะครับผมท้อง5 เดือน
เพิ่น
ประกันท้องเลยเนาะพ่อเนาะ
ประกันท้องเลย
5 เดือนสาวท้องแรกบ่พ่อ
ท้องที่สอง
ท้องที่2นะครับเอาตัวนี้เป็นท้องที่ 2แม่140เลยเด้อครับพี่น้องส่วนสูงแม่นี่
นั่นลูกตัวผู้
นะครับหลายไปได้แล้วพ่อแม่นี่เปิดไว้
ผมเปิดไว้55,000
50,000กับอีก5,000ครับพี่น้องแม่นี่โบดเด้อครับพี่น้อง นะครับเอาทับเรียบร้อยเนาะพ่อเนาะ
ทับเรียบร้อย
พ่อใดบัดนี้
พอ ฝูงคุ้มในคอกนี่แหละ
พอในคอกเดี๋ยวยางไปเบิ้งครับพี่น้องนะพอคุ้มฝูงในคอกนี่ครับพี่น้องตัวผู้เป็นอเมริกันบรามันเลือดลอยเด้อครับพี่น้องนี่นะครับผม
พอคุ้มฝูง
พอพันธุ์อยู่ฟาร์มเพิ่นนะครับตัวนี้
ครับเอ้ย
นะครับ นี่เป็นพอคุ้มฝูงเนาะ
พอคุ้มฝูง
ลูกเพิ่นได้จักตัวแล้วอยู่คอกนี่
หัวก็ซื้อมากับมาทับอยู่นี่แหละ
อ๋อจะบ่ทันได้มีผลงานบ่ทันมีลูกเนาะ
ว่าท่านมีผลงาน
บ่ทันได้มีผลงานบ่ทันได้มีลูกนะครับผมอันนี้บ่ทันได้มีผลงานนะครับผม เอานะครับเอาสวยครับพี่น้อง เอาต่อไปครับผมแม่ใดอีกครับพ่อ
แม่เขาคง
แม่เขาโค้งนะครับผมเดี๋ยวแม่เขาโค้งนะครับเอาหุ่นอยู่ด้านในครับพี่น้องแม่เขาโค้งนะผมซูมให้เบิ้งเดี๋ยวจะให้พ่อไปไล่ออกมาก็ได้พ่อแม่เขาโค้งนะครับผม แม่เขาโค้ง เอานี่ครับพี่น้องแม่เขาโค้งมีลูกมาแล้วประมาณ3ตัวนะพ่อเนาะ
ประมาณ3ตัว
ทับอีกไหมพ่อแม่นี่
แม่นี่ยังบ่ทันได้ทับ
บ่ทันได้ทับเปิดร้ายไปไหนครับพ่อแม่นี่
เปิดนี่เพิ่นเปิด59,000ว่าซั่นต่อรองกันได้
50,000กับอีก9,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแม่นี่สูงอยู่ประมาณ150มีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับเอาไปทับเอาครับพี่น้องแม่นี่บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
เอาหางบ่ขาดนะครับนมบ่ติงหูบ่ฉีกเอาขาบ่ทกเนาะพ่อ
บ่
เอามดลูกบ่ออก
บ่
มดลูกบ่มีมดลูกออกเด้อครับพี่น้องแม่นี่นะครับเปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
59,000
59,000ครับพี่น้องเอานะครับ2ตัวพันไปเด้อพี่น้องตัวที่เพิ่นเปิดตัวต่อไปตัวไหนพ่อ
แม่ดำนี่
แม่ดำเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ออกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง นะครับเอาแม่ดำให้คุณพ่อเพิ่นไล่ออกมาให้เบิ้งนะครับ แม่สีดำนะครับกับลูกเพิ่นบ่ครับ ลูกผู้เด้อพี่น้องอันนี้ที่เพิ่นจะเปิดตาแม่เนาะพ่อเนาะ
มัน
นี่ครับแม่เด้อครับพี่น้องนะครับปลายเขาหักเด้อครับพี่น้องปลายเขาหักฝั่งหนึ่งนะครับแม่นี่ อันนี้ลูกชายเพิ่นนะครับ
ลูกชายเพิ่น
หลายไปได้แล้วครับพ่อแม่นี่
43,000
43,000แต่แม่หรือว่าแม่ลูก
ตาแม่
แต่แม่43,000บ่ทันได้ทับเนาะ
ว่าท่านทับ
บ่ทันได้ทับเอาถ้าอยากจะน้อยพี่น้องงัวฝูงเพิ่นก็ยางลบฝูงไปแล้วนะครับ ตัวใดอีกครับพ่อบัดนี้
แม่ดำ
แม่ดำครับพี่น้องเดี๋ยวยางไปเบิ้งนะครับแม่ดำ ครับแม่ดำนี่
แม่ดำนี่ท้อง
มีลูกมาจากตัวแล้ว
ลูกมัน มาตัวหนึ่งก็จะประมาณ2 ตัวตัว3ในท้องนั่นแหละมึง
เอานะครับผมตัวที่3ในท้องจักเดือนเหรอพ่อ
4 เดือน
4 เดือนหลอดหรือโค้มตัว
พอคุ้มฝูงนี่แหละเนี่ย
พอคุ้มฝูงเลือดลอยตัวพุ่นเด้อครับพี่น้องเลือดลอยนะครับเป็นพอคุ้มฝูงนะครับ หลายไปไหนล่ะพ่อเนี่ยงัวทองแม่นี่
52,000ว่าท่าน
50,000กับอีก 2,000 ส่วนสูงอยู่ประมาณเกือบ140ครับพี่น้อง ตี37บวกเด้อครับพี่น้องเอา137บวก นะครับเบิดไปพ่อตัวเปิดราคา
หมดล่ะซ้ำนี่ละ
เบิดแล้วนะครับผมบาทที่นี่ขั้นพี่น้องอยากจะมาเยี่ยมมาชมนะครับเขาเยี่ยมในทุกมือป่ะครับพ่อ
ได้
เอานะครับว่างกับมาหาคุณพ่อเพิ่นได้มาเยี่ยมมาชมมักแม่หัวโลน
เออพุ่น แม่เอฟบัดได้เหรียญแม่นึงบัดได้
เอาเหลือแม่เอฟบ่พ่อเอาให้พ่อไปไล่ออกมานะครับ ให้พ่อไปไล่แม่เอฟออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับโอ้งัวเพิ่นแต่ละตัว นะครับ ก็งัวหลายครับพี่น้องก็ธรรมดานะครับการอยู่การกินอาหารก็ อาจจะ บริหารจัดการนะครับผมในเรื่องของอาหารงัวน้อยกันหน่อยกินเต็มอิ่มนะครับ
มาทางพี่ลาพี่ตัวหนึ่งอยู่พี่
ครับผม
พี่อยู่พี่
เอานะครับเดี๋ยวพายางไปเบิ้งครับพี่น้อง ครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะมาเปิดเป็นงัว F2 เด้อพี่น้องตัวนี้มีใบ F เรียบร้อยนะครับ จักเดือนแล้วพ่ออายุเพิ่น
ก็สิจักเดือนละบ่นะพ่อก็บ่ฮู้น้ำลูกเขา
ทับไปแล้วพ่อ
ยัง
บ่ได้ทับเด้อพี่น้องเอางัว F ตัวนี้บ่ได้ทับนะครับผม ส่วนสูงอยู่145บวกนะครับเอาแม่สาว นะครับตัวนี้น้อยนี่บ่เปิดบ่พ่อ
บ่ตัวน้อยมัน
บ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้องแม่น้อยนี่หลายไปได้อพ่อแม่
ว่าป่าบ่ได้เปิด
F2 นี่สำหรับผู้อยากได้
เขา
F2
ห้องไว้80,000
ห้อง 80,000 ครับพี่น้องเอาตัว F ห้องไว้ 80,000นะครับพี่น้องสำหรับผู้หา งัว F ตัวนี้ F2 นะครับพี่น้องนะครับ 80,000 ลูกออกมาได้ F3 เอาไปผสมเอาพี่น้องบ่ทันได้ทับนะครับเอาไปผสมเอานะครับบ่ทันได้ทับ นะครับสำหรับผู้สนใจ นะครับติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นที่ยูเบอร์โทรให้นะครับระบบบริหารจัดการคอกเพิ่นก็ดีนะครับผม มี คอกแยกงัวแม่ลูกนะพ่อนะครับ คอกล็อกนี่ก็จะเป็นงัวอุ้มท้องใกล้คลอดนะพ่อ เอาแม่นี่ใกล้คลอดแล้วบ่พ่อ
ใกล้คลอด แม่นี่ก็บ่ทันใกล้ดอกละสิรอปีใหม่พุ่นละเนี่ย
คือได้เอามาแยกไว้ผู้เดียวบัดนี้
มันยันหมู่นั่นต่ำมัน
อ๋อมันใกล้คลอดแล้วเนาะอย่ามันแท้งนะครับผม
ท้องมันลูกท้องมันแก่แล้วยานมันแข็งมันหยัง
งัวท้องก็ต้องแยกไว้ครับพี่น้อง
แยกไว้ตั้งหาก
อันนั้นก็งัวเท่าหัวโล้นแม่ลูกเป็นลูกตัวผู้ โอ้ของนี่มันงัวผู้หลายตัวนี้พ่อ
แม่นยังว่าผัวก็เอาซะแล้ว
<laughs> เอาผู้ใดมักผู้ขุนเด้อครับพี่น้องเอาเชิญชวนมาเยี่ยมมาชมนะครับขอบคุณพ่อเพิ่นได้นะครับซื้อฟาร์มวางได้ก็พ่อ
เสียยาวฟาร์ม
นะครับผมเสียยาวฟาร์มนะครับผมอยู่บ้านหยังก็ครับ
บ้านหยาค่า
บ้านหยาค่า
ตำบลบ้านดู
ตำบลบ้านดูอำเภอ
อำเภอนาโพ
นาโพนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมมาชมก็ถือว่าผู้เฒ่าเลี้ยงงัวครับพี่น้อง3คนนะครับเลี้ยงงัว30กว่าตัวปลูกหญ้า12ไร่เนาะพ่อ
บุรีรัมย์ ปลูกหญ้า12 ไร่
12ไร่นะครับผมกับลูกชายเพิ่นก็วางแผนให้ดีมีโซลาร์เซลล์ให้ น้ำลดช่วงหน้าแล้งเนาะพ่อเนาะนะครับหน้าฝนนี่ก็บ่ต้องหด
บ่ได้หด
นะครับตัดหญ้าใส่เครื่องหรือใส่รถตัด
ใส่รถตัด
เอารถไถที่เป็นเครื่องตัดนั่นบ่พ่อ
รถไถเครื่องตัดหญ้า
รถไถเดินตามนี่บ่
รถไถเดินตาม
อ๋อเครื่องละจักบาทพ่ออันนั้นแนวตัดมันนี่
เขามาติดให้ว่า30,000กว่า
30,000กว่าบาทก็คือไถตัดกวาดใส่ล้อขึ้นมาให้กินเลยเนาะ
ตัดกวาด
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับนะครับก็คือว่า เพิ่นบอกกันกับลูกชายว่าอยากจะเลี้ยงลูกก็ถือว่าได้ใจนะครับมาลงทุนให้พ่อแม่เลี้ยง อันนี้ผมมาเป็นครั้งแรกสำหรับผู้อยากจะได้น้ำเพิ่นแต่ละโตแม่สาวน้อย ถามมาหอดคอกเพิ่นอาจจะแบ่งด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้มื้อนี้เพิ่นว่า เปิดลงในคลิปจัก 3-4 ตัวนะครับผม5ตัวเพราะเป็นแนวทางสำหรับผู้อยากจะได้อีหลีเพิ่นแนะนำว่าให้มาเบิ่งตัวจริงหน้าคอกแล้วโทรไปพูดคุยกับเพิ่นเอานะครับแม่สาวหัวโล้นมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องนะครับขั้นใดอาหารเต็มอิ่มกว่านี้ผมบอกว่าโครงสร้างมาดีแล้วเพราะว่าผมเบิ่งค่าเฉลี่ย135 140ขึ้นทุกโตนะครับงัวแม่สาวบางโตก็150เด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวยางเบิ่งนะครับอยู่ด้านในนี่นะครับ งัวผู้น้อยก็หลายเนาะพ่อเนาะสำหรับ
งัวผู้น้อย4-5ตัว
ผู้มักสายขุนนะครับก็มาเบิ่งน้ำเพิ่นเอาของคุณพ่อ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพ่อหน่วยหลายๆนะครับผมนะครับมาเยี่ยมมาชมมื้อนี้นะครับที่อยู่กับไลน์กับเบอร์โทรผมขึ้นให้ใต้คลิปพี่น้องก็เบิ่งจดเอาสนใจน้ำเพิ่นแต่ละตัวอยู่นี่ก็มีหมอประจำสำหรับตัวใดสงสัยที่อยากได้น้ำเพิ่นถ้าท้องครับบ่แน่ใจให้พ่อเอิ้นหมอมาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เอิ้นหมอมาเศร้าก็ได้คันโตบอกอ่ะ
เอิ้นหมอมาเศร้านะครับยืนยันการติดท้องให้น้ำกันก็ได้เรื่องวัคซีนเมื่อวานเพิ่นลงให้เรียบร้อยพ่อเพิ่นว่าหมอมาเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
วัคซีนปากเปีย
นะครับปากเท้าเปื่อย
พยาธิ
lumpy skin นะครับทายพยาธิให้เรียบร้อย เอาน้ำเพิ่นไปแล้วได้ของดีแน่นอนนะครับโอ้เป็นผมมักหนึ่งนะครับพี่น้องแม่โบดอยู่ไทยแม่เขานั่นผมก็มักนะครับ เอาไปเฮ็ดแม่บอกได้นะครับผม โครงสร้างดีแม่ใหญ่ๆพุ่น F2 กับบี้ครับพี่น้อง145บวกเกือบ150นะครับอันแม่แยกลูกติดท้องแม่นี่ก็งามนะครับเท่าไรก็พ่อแม่แยกลูกตัวนี้แม่หัวโล้นนี่
แม่หัวโล้นนี่55,000
55,000ครับพี่น้องก็ติดท้องแล้วเนาะพ่อเนาะ
ติดท้อง5 เดือน
ติดท้อง5 เดือนครับพี่น้องก็55,000เดือนสาวหัวโล ท้องสองหัวโล้นเนาะ นะครับงัวผูก็หลายครับพี่น้องเอานะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะครับผมอยู่คอกอยู่ฟาร์มได้มาเห็นว่าฟาร์มที่เพิ่นลงทุนนะครับเฮ็ดดีๆจักหน่อยการบริหารจัดการคอกรั้วรอบขอบชิด ผู้เฒ่า3คนเลี้ยงหลายท่านว่าอันตรายบ่นะครับให้พ่อเว้าสู่ฟังจักหน่อยเนี่ย
คันเลี้ยงเลย
นะครับเลี้ยงงัวมาปีกว่านี่เอาระบายความรู้สึกของคนเลี้ยงงัว30 กว่าตัวมันยากมีหม่องยากหม่องง่ายหม่องใดพ่อบัดนี้เว้าสู่พี่น้องฟังเนี่ย
มันก็ดียากแต่ตอนหญ้านี่ละ เพราะว่าหน้านี้เขาตัดหญ้าดี
ครับผม
หาหญ้าหาหยังเขาก็ต้องเอามันบริหารในหญ้าในนาเขานี่ละมันก็บ่ซ้ำยาก
ครับผม
ก็เป็นเวลา เอาหญ้าเป็นเวลาให้
เจ็บป่วยดูบ้างวะ
ก็บ่ ทันเป็นได้เทียได้ล่ะ
บ้านเป็นจักเทียบ่พ่อ
เนี่ย
อ๋อยุ่งหลายบ่บัดนี้
ก็ยุงก็มีแน่อยู่ก็เสียบไฟเอา
ยามคืน อ๋อเสียบไฟเอา
เสียบไฟ
มีแนวกำจัดยุงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับบัดนี้ นะครับผมอันนี้คือแนวทางยากสุดเลี้ยงงัวนี่สำหรับพ่อนี่แม่นหยังสำหรับพ่อ
กะสิยากแน่กันน้ำอยู่ขี่มันสิเท่าละออกเก็บขี่เมียนขี่เท่าละอันยากที่
เอาเก็บขี้เมียนขี้บ่พ่อ เอาไปใส่บัดนี้ขี้เก็บแล้วเอาไปใส่
เก็บแล้วก็ไปกองไว้พูนทั้งหลังเขียนออกไป
ผู้ใดมาซื้อบัดนี้
ก็บ่ทันมีแล้ว
เอาไว้ทาให้ใส่หญ้าบ่
ก็ เอาไว้ถ้าขายผู้ใดซื้อก็มันบ่ทันแห้งนี่มันก็สิขายจังไดบ่ทันได้ขาย ต่อไปก็กองไว้ซื่อ
ตั้ง ปีกว่าๆนี่บ่ทันได้ขายจักเที่ยที่เหลือก็ขนลงไปได้ใส่แต่หญ้า
บ่ทันขาย เอาไปใช้ตาหญ้าเจ้าของ
นะครับผม บ่คิดจะเฮ็ดนาบ่พ่อปลูกหญ้าไปแล้วให้งัว
บ่มันปุ๋ยแพงอิหยังก็แพงเด้
บ่ปลูกหญ้าให้งัวเนาะพ่อเนาะ
ปลูกหญ้าให้งัวเขาลงทุนไว้ให้ลูกจังซี่แหล้วเขาลงทุนไว้แล้วเขาก็สานไว้ท่า
ดี เอา นะครับผม
ลูกท่าเต้าไป
เอานะครับก็ถือว่า นะครับผมเป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะครับผมดูแลกันนะครับผมผู้เดียวก็บ่ยากครับพี่น้องเกี่ยวหญ้าถึงเวลาก็ให้อาหารแล้วก็เขาไปเก็บขี้เก็บหยังนะครับก็ขี้งัวก็ขายได้ครับพี่น้องเลี้ยงงัวก็ได้ทุกอย่างออกคลอดลูกคลอดเต้ามากก็ได้ขายนะครับหรือไผมักแบบอุ้มท้องก็มาติดต่อนำเพิ่นเอานะครับ30กว่าตัว นะครับบ่ห่วงบ่แพงมักนำกันแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พ่อหน่วยเด้อครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้พ่อหน่วยจักหน่อยคอมเมนต์กันมาหลายๆนะครับมีหัยังก็แนะนำแลกเปลี่ยนกับคุณพ่อเพิ่นได้นะครับจากลาสำหรับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ครับ